เฮโยสวัสดีพบกับผม CraterM นะครับ ก็ตอนนี้นะครับมีกิจกรรม summon คัดสรรโบราณเข้ามาเนาะ โดยอัตราการ summon คัดสรรโบราณของหิน skill ระดับตำนานนั้นคือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทำให้เรามีโอกาสได้ มากขึ้นเนาะ และตัวที่ผมอยากได้ก็จะมี เอเรียลนะครับผมลีโอแล้วก็เบสเนาะสามตัวนี้นะ ส่วน monster ฮีโร่ ระดับฮีโร่ที่ผมอยากได้นะครับ จะมีฮาวาดัม แวมไฟ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นนี่เลย สคิวบัสเนาะ เพราะว่าสคิวบัสผมมีหินทองแล้วผมอยากลองเอามาปั้นดูนะครับผม ส่วนการ์ดระดับตำนานก็มี เอเรียล ลีโอ แล้วก็เซราสเนาะ มังกรทองของเรานะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับผม เรายังมีนี่เลย เอ่อ กิจกรรม summon พิเศษ เมื่อ login ครบ ห้าสิบ วันเนาะ เราจะได้หินระดับตำนานหนึ่งเม็ดนะครับผม จะได้อะไรกัน เดี๋ยวไว้มาดูเนาะ ซึ่งนี่ครับ เขา summon กันรัวๆไปเลย เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนว่า เราจะได้จาก summon คัดสรรโบราณหรือเปล่าเนาะ ค่อยๆไปวันนี้ ลองเปิดไปทีสักเล่มทีละเล่มทีละเล่มมาเม็ดแรกนี่คือร้องกรี๊ดเลยนะ <laughs> แต่โอกาส ศูนย์จุดห้า เนาะ ถามว่าได้ยากไหม ได้ยาก เพราะว่าตั้งแต่ผมเปิดนี้มาเนี่ย กว่ามันจะมาหนึ่งเม็ดเนี่ย ใช้เวลาค่อนข้างนานมากครับ เท่าที่จำได้ผมเคยเปิดจากไอ้เล่มนี้ได้แค่สองหรือสามเม็ดนี่แหละประมาณนั้นเนาะ อันนี้ผมก็เลือกนี่เลยครับ อิซาเอลเนาะหรือสกิลบัสของเรา เพราะผมจะมาแทนแม็กซิมิเลียน ก็ว่าได้เนาะ แต่ทีมผมยังจัดไม่เสร็จนะครับ ไปต่อครับ ม่วง แต่ถ้าเราเปิดทีละเล่มอย่างนี้มันจะช้าเนาะ มันไม่สามารถกด skip ได้เหมือนภาคอื่นๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Sky Arena หรือ Chronicle เนาะ ไปครับ เดี๋ยวขอลองสักห้าเล่ม ลองเชิญไปก่อน ว่าจะได้ สัก ใบหรือเปล่า โอ้ลีโอครับผม คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ ไอ้ summon คัดสรรโบราณเนี่ย มันมีโอกาสออกสามอย่างเนาะ ก็คืออัตราการ summon เกรดตำนานก็คือตัวละครระดับตำนานเนาะ แล้วก็ ระดับฮีโร่หรือก็คือใบม่วงนะครับผม สุดท้ายก็คือหิน skill เนาะ ใบ summon หิน skill แล้วเราต้องมาสุ่มอีกทีนึงว่าไอใบ summon หิน skill เนี่ยเราจะได้หินตำนานหรือระดับฮีโร่นะครับผม ก็ประมาณนั้น ไปต่อครับ อืม ไม่ได้ลุ้นเลย ขอให้ได้ลุ้นหน่อยได้ไหม อยากลุ้นอ่ะ อย่างน้อยๆ เจ็ดสิบห้าใบเนี่ย ขอลุ้นสัก สิบรอบได้ไหมสิบรอบนี่เยอะนะ ก็คือ อ่ะห้ารอบก็ได้อ่ะ ขอลุ้นสักห้ารอบได้ลุ้นห้ารอบก็ยังถือว่าดีเนาะ โอเคครับผ่านไปแล้วห้าใบ ไม่มี หิน skill มาให้ได้ลุ้นเลยครับไปครับที่เผลอ ยังไง ทองมาอย่างนี้ยังไงมีหิน skill ไหมอ่าหิน skill สองใบ หิน skill สองใบ สองใบ เอาใบไหนก่อนซ้ายขวา ขวาก่อนแล้วกันขวาร้ายซ้ายดียังไงทองไหมเฮ้ยเหมือนจะทอง อืมม่วงครับผม อ่าบอลน้ำตอนนี้เป็นตัวละครที่หายสาบสูญไปแล้วเนาะไม่มีคนเล่นเลย อ่าลองเซิร์ฟเซิร์ฟตัวละครทองก่อนดูระดับตำนานได้ตัวอะไรครับ ปั๊บ อืมลีโอครับผม มา ลองลุ้นไปไปครับ ยังไงยังไงทองไหมทองไหมอืมม่วงอีกแล้วไปครับก็ถือว่าได้ลุ้นเนาะ ไป คือ อย่างน้อยๆอ่ะร้อยใบต้องออกหนึ่งใบ ควรจะออกหนึ่งใบเนาะ ไปต่อครับ อืมทองมา หิน skill ไหม เฮ้ยหิน skill มาหนึ่ง ได้ลุ้นได้ลุ้น ไปทองก่อนครับ ปึ๊บมัน skip ไม่ได้เนาะมันทำให้ค่อนข้างเสียเวลาอ้าวครับผมเอเรียลมาแบบนี้หิน skill ทองหรือเปล่าไปครับยังไงทองไหมทองดิทองทอง ม่วงอีเลย อ่าลูน่าครับผม ไปต่อครับ สามใบแล้วนะที่เราได้ลุ้น แต่ว่าไม่ออกหินทองก็ไม่มีความหมายครับ กว่าผมจะเก็บครบเจ็ดสิบห้าใบนี่ใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะ น่าจะ สามสี่ เดือนได้ก่อนหน้านี้ผมก็ลั่นไปเยอะเหมือนกันเนาะ แบบอารมณ์แบบหัวร้อนเนาะไปครับทีเพอ อืมทองมา อ่าหิน skill ใหม่แล้วครับ องศาแบบนี้มุมแบบนี้มีโอกาสได้นะ รอจังหวะมันเงาเงามายังไงเดี๋ยวเราลุ้นทองก่อนเอาเลยหินทองเนี่ยแหละ และนี่คือหินทองของเอเรียลครับ ยังไงทองไหม อ้ายไม่เป็นครับผมอลิเชียม่วงเนาะ ไปครับโอ้ลีโอมารัวๆเลยครับผม ถ้าลีโอมานี่ผมจะจัดทีม ได้มากขึ้นอีกเนาะ เพราะช่วงนี้คนใช้ลีโอค่อนข้างเยอะนะ เพราะมันเป็นตัวที่เปิดเกมมาค่าร่ายของมันคือศูนย์เนาะ และถ้า combo กับหินทองก็คือโจมตีไม่สนพลังป้องกันจะทำให้ damage รุนแรงมากๆเนาะทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเลี้ยงเลือดดีๆนะครับผม โอเคไปต่อครับ อุ้ย ยังไง ปั๊บอืมให้มันได้อย่างนี้ได้ลุ้นทุกครั้งที่กด อ่ะเดี๋ยวเรารอบนี้เราเปิดทุกอย่างก่อนแล้วกันแล้วเหลือ หิน skill ไว้ใบสุดท้ายฮาวาครับผมสามตัว โดยถ้าเราได้การ์ดระดับฮีโร่เนาะมันจะได้ทั้งหมดสามตัวแน่นอนนะแต่ถ้าได้โบนัสก็คือจะเป็นห้าตัวนะครับผม โอ้ฮาวาคูณสามเลยไหม ปั๊บอืมอิสราเอลครับก็โอเค ไปครับ ปึ๊บอยากได้แสงจ้าๆแบบเนี้ย ปั๊บระเบิดออกมาเป็น วิเซราครับผม อ่าอันนี้คือโบนัสเนาะเพราะปกติถ้าเปิด ได้ตัวระดับตำนานจะเป็นคูณหนึ่งเนาะแต่ถ้าเป็นโบนัสก็จะเป็นคูณสองนะครับ ไปอีกรอบครับ และนี่คือหินระดับตำนานของตัวอะไรไม่รู้แต่น่าจะใช่ผมสัมผัสได้แต่ไม่รู้สัมผัสได้กี่รอบแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปครับสาม สอง หนึ่งไป ยังไงยังไงทองไหมทองทอง เฮ้ยโอ้ยเบสใช่ ก็โอเคครับผมมันก็อยู่ในตัวที่เลือกอยู่เนาะ โอ้ยเจ็บขา <laughs> ตีแสลงเลย โอ้มาครับผมวันนี้ ดวงกำลังมาจริงๆ อย่าหยุดครับอย่าหยุดไปต่อครับ ถ้าพร้อมแล้วต้องไปต่อ เราได้เบสแล้วเราเบสออก เราได้เบสแล้วเราเอาเบสออกแล้วตัวต่อไปเราจะเอาอะไร เออคิดไม่ออกเลยครับจังหวะนี้เอาตัวอะไรดี เออขอเวลาสักครู่คิดวิเคราะห์และแยกแยะ เออเอาตัวอะไรดี ตัวอะไรดี เออเนาะตัวอะไรดีอะนั่นสิ ไม่ได้คิดเผื่อไว้ว่าจะเอาตัวอะไรดี อืม เฮเธอร์หินทองลด damage ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ อืมอาริเชียอาริเชียก็เอามา combo กับทีมเราไม่ได้ โพไซดอนหินม่วงไอหินทองไหมไปล้าง buff อืม หรือว่าแมกนัมหินทอง อืม ไม่รู้จะตัวไหนหินทองเลยครับผมจังหวะนี้ อ๋อนี่ไหม น้องมีนะหินทอง เอาตัวที่ได้ไปหลายๆที่เนาะโพไซดอนแล้วกันครับ เพราะว่าโพไซดอนได้ใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ไปต่อครับ เรามายังไม่ถึงครึ่งทางแต่เราได้ไปแล้วครับแตกไปแล้วโอ้ อือหือ ตอนนี้ถือว่า โอเคละสบายตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีอยู่จริงครับ แต่ถ้าอย่างน้อยได้อีกสักใบหนึ่งนี่ จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูก่อนเนาะ CraterM summon ได้หิน skill เกียร์ตำนานเบสนะผมนี่ โชะเขาให้ เฮ้อเฮ้อ โอเคเดี๋ยวนะถ้าได้ตัวเบสมา งั้นเราก็ต้องปั้นเบสสิ ใช่ถ้าเราจะใช้เบสเอองั้นอันนี้ก็ต้องเปลี่ยน เอาเซราสออกเพราะว่า เซราสผมน่าจะยังไม่ได้ปั้นในเร็วๆนี้ ไปครับ เดี๋ยวเราล้างสักห้ารอบเนาะ ค่อยๆกดไป โอเค แต่ที่อยากได้มากกว่าก็คือ เอ่อ เอเรียลกับ ลีโอเนาะ เป็นสองตัวที่ผมอยากได้มากกว่าเบส แต่ดันได้เบส แต่ก็อย่างว่า มันได้ก็ยังดีกว่าไม่ได้ละ <laughs> มันน่าจะมีรีพรแบบพวกภาคอื่นเนาะ อย่างเช่น เอ่อ Chronicle Chronicle ก็จะมีรีตัวซ้ำ สกาย ภาคสกาลีน่าก็จะมีเอามาแลกปีกเนาะ ไว้แบบว่า ไปสุ่มใหม่อีกรอบนึง แบบกรณีที่เราได้ ปุ๊บ มันก็จะสามารถเลือกได้นะว่าเราจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา แต่นี้คือได้ซ้ำปุ๊บ ได้อะไรอ่ะ ได้ผลึกมาพันอัน ซึ่งผลึกพันอัน ผลึกเนี่ยพันอัน แลกเล่มม่วงได้แค่ สองเล่ม แต่ถ้าช่วงกิจกรรมก็จะได้สามเล่ม ซึ่งมันไม่คุ้มเลยครับ อืม โอเค ไปต่อ ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจแหละ แต่ถ้าได้ลีโอ หรือว่า เอเรียล ผมจะดีใจกว่านี้ ยังไง ไปต่อครับ อืม ได้ลุ้นอีกแล้ว เมื่อกี้สูตรไหน สูตรเปิดหมดใช่ไหม เอาไปต่อครับ สูตรเปิดหมด ปั๊บ อิสราเอล โอ้โห คูณสิบเลยเหรอ เอาไม่ใช่คูณห้าแล้วเหรอ หรืออันนี้เป็น เดี๋ยว มันคูณสิบเลยเหรอ ปกติคูณห้าไม่ใช่เหรอ หรือผมจำผิด ว้าว ว่าอย่างนี้คุ้มมากเลยเนี่ย ก็ถ้าใครยังไม่มีตัวละครที่อยากปั้นเนาะ ก็อย่าเพิ่งมาเปิด คัมภีร์โบราณนะครับผม เพราะว่ามันจะค่อนข้างเปลืองเนาะ แต่ถ้าแบบมีหลายๆตัวอยากปั้น เราค่อยมาเปิดทีเดียวเนี้ย จะค่อนข้างคุ้มกว่า และนี่คือหินทองเม็ดที่สองของคลิปนี้ครับ ยังไง ยังไง เอาไหม อืม ใจมันเต้นมันเต้นจริงๆ ทุกครั้งที่เปิดเนี่ย อืม แบบนี้เราควรเอาเบสก่อนไหม แต่ว่า เบสเราก็อยากปั้น แต่ว่า ยังไงเอเรียลมันได้ใช้อยู่แล้ว ถ้าต่อให้ไม่มีหินทองมันก็ใช้ได้ไง อืม แล้วตัว damage ตอนนี้เราค่อนข้างหลายตัวครับ เบสเอาไว้ไปลงแบบ พวก World Tournament แล้วกัน ไปต่อครับ อืม ยังไง อืม ไม่ได้ลุ้นครับรอบนี้ โอ้ เบสมารัวๆเลยครับ อันนี้เราก็ไปต่อเนาะ ที่อิสราเอลของเรา โห ขาแดงจริงครับ เมื่อกี้ตบไป <laughs> แรงมาก โอเคครับ สาม สอง หนึ่ง ไปต่อครับ อืม ยังไง ปั๊บ โอ้ไม่ได้ลุ้นแล้วอ่ะ ลีโอ เอเรียล ดูซิว่าวันนี้เอเรียลผมจะเวลสิบห้าไหม เรามาเกินครึ่งทางแล้วเนาะ เกือบจะครบแล้วครับ เหลือยี่สิบห้าใบเนาะ ไปต่อครับ ยังไง โอ้ เริ่มไม่ใช่ละ ไม่ได้ลุ้นแล้วครับ สำหรับใครที่มองว่าหินทองหายากเนาะ ตอนนี้หาไม่ยากแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมล็อกอิน ห้าสิบ วันเนาะ นี่ก็อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปเนาะ แล้วก็ เอ่อ อันไหน อันนี้ summon หิน skill ระดับตำนานนะครับผม โดยเราจะได้เป็นเศษชิ้นส่วนมาในทุกๆเดือนเนาะ ก็ค่อยๆสะสมไปเนาะ แล้วเราจะสามารถ summon ได้นะครับ ประมาณนั้น ก็อยากให้กลับมาเล่นกันเยอะๆเนาะ จะได้มีทีมที่หลากหลายมากขึ้นนะครับผม ตอนนี้คนเล่นก็อย่างที่เห็นเนาะ มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ และระหว่างที่ผมพูดอยู่นี่หินทองไม่ออกให้ผมเลยนะ ให้ตายเถอะ ไปครับ เอเรียลรัวๆ โอเค ขออีกสักเม็ดหนาได้ไหมอ่ะ ขออีกสักเม็ด ขอเหอะ เปิดแบบคนรวย เฮ้ย โอ้อันนี้ได้ลุ้นเลย หิน skill มารัวๆ โอ้ เม็ดหนึ่งถ้วน เนี่ย อันอื่นมันเป็นสีม่วงใช่ไหม อันนี้ต้องทองแล้วแหละ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ รวบรวมพลังไว้ ทองไหม ว้า โอ้โห ม่วงทั้งแถบ หินลูน่ามาทำไมเนี่ย โอ้ อิสราเอลรัวๆ สงสัยใกล้ได้ใช้แล้วอิสราเอลผม เพราะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำ damage ใส่แถวหลัง ได้ตรงๆเนาะ แต่ว่าถ้าเทียบกับแม็กซิมิเลียน แม็กซิมิเลียนจะแรงกว่านะ แต่ว่าแม็กซิมิเลียนมันปิดไม่ลงเท่าอิสราเอลเนาะ เพราะแม็กซิมิเลียนค่าไล่มันสี่หน่วย แต่ว่าอิสราเอลค่าไล่มันสามหน่วย มันจะทำให้ทีมลื่นไหลมากกว่าเนาะ ไปครับ สิบใบสุดท้าย อืม ปุ๊บ อ่า แต่ผมมองว่านะ กดทีละห้าใบอ่ะ คุ้มกว่ากดทีละใบ เพราะว่าทีละใบอ่ะ มันแบบว่ามันสุ่มในสุ่มในสุ่มอีกทีหนึ่ง สุ่มแรกคือ สุ่มว่าเราจะได้การ์ด อะไร จะเป็น ฮีโร่ตำนานหรือหิน skill สุ่มที่สองก็คือสุ่มว่าจะได้หิน skill อะไร ระหว่างหิน skill ระดับฮีโร่หรือเกรดตำนาน สุ่มที่สามคือถ้าได้เกรดตำนาน เราจะมาสุ่มอะไรอีก ในตัวที่หนึ่งตัวที่สองหรือตัวที่สามทีเผลอไปดิ ยังไงครับทีสุดท้ายแล้วรอบนี้ ปั๊บ อืม ลีโอมาครับ เราสุ่มได้อีก สี่ครั้งเนาะ ถ้าห้าครั้ง สี่ครั้ง เราใช้หมดเลยดีไหม อืม ใช้สักสามพันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มอีกสักสิบครั้ง สิบเล่มเนาะ ก็คือสองครั้ง ไปครับ skill มาหน่อยดี อุ้ย ทองรัวๆ เบสครับผม โอเค ตึ๊ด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  อ่าเอเรียลผมเวลยี่สิบละ ไม่ใช่เวลสิบห้าละ ก็โอเคนะ ทำให้เอเรียลเวล สิบห้าได้ ก็ค่อนข้างโอเคละ และนี่คือรอบสุดท้ายของวันนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้ว นับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ เห็น skill ไหม เห็น skill เห็น skill โอ้ย ขอสักรอบได้ไหม ขอเห็น skill สักใบได้ไหม เนี่ยเห็นว่ามันต้องได้ห้าไม่ใช่เหรอ โอ้ย โอ้ไม่ได้กดเข้ามาดูเอฟเฟกต์แบบ นานขนาดนี้ อลังการจัง เริ่มแล้ว เครื่องเริ่มติด ขอเห็น skill อีกสัก ใบได้ไหม อยากลุ้นอะ เห็น skill สักใบแล้วพอเลย โอ้โห สุดท้ายแล้วก็ใส่สุดแหละ ดูจากสภาพ น่าจะใส่หมด พันเก้าแล้ว เก็บไว้ เก็บไว้ ไม่เป็นไรครับ เก็บไว้ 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 เก็บ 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 เผื่อมีกิจกรรมพวกแลกอะไรมาอย่างนี้ เราจะได้ไว้ใช้ได้เนาะ มาครับผม ไฮไลท์ของเราวันนี้ เราจะได้หินอะไร ที่ผมอยากได้ก็มีสองตัว อย่างที่บอกคือ เอเรียล กับ ลีโอ แต่ตอนนี้ เอเรียล น่าสนใจกว่าเนาะ เราเข้าไปดู เอเรียล กัน ดูซิว่าเราจะได้ เอเรียล หรือเปล่า อันนี้มัน คามิล่า นี่ โชว์ skill มาหน่อย ปั๊บ ชิง โห ขอแค่สองตัวครับ เอเรียล หรือ ลีโอ เท่านั้น ลีโอ อยู่ไหน นี่ ชิง โช นี่เลยสองตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูหน่อยสิว่าเขาสุ่มได้อะไรกันบ้าง ลูเชน บาเอล มูกากอง บาเอล เมแกน คอปเปอร์ มูกากองซอง เบดผม โอเค มาเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน เดี๋ยวอันนี้ค่อยแล้วกัน มา ใจมันตื่นเต้นทุกครั้งที่ครบห้าสิบวัน ถ้าพร้อมแล้วไปครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ยังไง ตัวอะไร ลีโอ เอเรียล ลีโอ เอเรียล นิกกี้ อ้าว ซ้ำ Oh my god เนี่ย คือได้ซ้ำ แล้วได้อะไร ได้ไอ้ผงอันเมื่อกี้มา พันอัน เอามาทำอะไรได้ เอามาซื้ออันนี้เพิ่ม ไหน อยู่ไหน ผลึกเวทมนต์เนี่ย เอามาสุ่มพวกนี้ได้ มันคุ้มไหม ให้ผมสุ่มหินใหม่ได้ไหม โอ้ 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 ไม่หนำใจ อ้ายดันได้ซ้ำอีก ขออีกรอบได้ไหม อันนี้อีกรอบนึง รอบสุดท้ายละ สุดท้ายแล้วจริงๆ ขอเหอะนะ เอเรียลไม่ก็ลีโอ ขอเอเรียลไม่ก็ลีโอ ขอสองตัวเนี้ย ได้ไหม ไปครับ เอเรียลลีโอ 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 อ๋อ ซ้ำ ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำอีกแล้ว แม่งเอ้ย <laughs> โอ้ย เดือด ไม่ไหวแล้ว เออยิง skill มา ยังไง หนึ่งเม็ด ม่วง เออ เดือดแบบเดือด ไปต่อครับ เดือด เดือดสุดๆ ไม่มีอะไรหยุดได้แล้ว โอ้ย ต้องหมดตัวแล้วมั้ง <laughs> เศร้าใจ มันควรจะเปลี่ยนได้ อาจจะแบบจ่ายเพชรก็ได้ หรือว่ายังไงก็ได้แบบ นั่นแหละให้ได้ลองสุ่มอีกสักรอบ อันนี้แบบ ไม่ได้ ไม่มีให้ลองสุ่มเลย ซ้ำแล้วซ้ำเลย แล้วแบบถ้าใครดวงซวยจริงๆก็คือแบบออกซ้ำเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ ฮะ ยังไง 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 ฮึบ โอ้โห triple kill คือ ซ้ำสามเม็ดติด อ้าว เอ๊ะ บั๊กไปแล้ว ชื่อไม่ขึ้น นั่นแหละ เอาเป็นว่า สามสามเม็ดติดเลยครับท่านผู้ชม <sighs> พอพอพอเลิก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  <coughs> โอ้ยครับ <coughs> ก่อนจากกันเดี๋ยวไปชม วิดีโอมันๆหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น World Tournament ระดับ หนึ่งเนาะ ขั้นหนึ่ง ตอนนี้เป็นจังหวะเลือกแบนนะครับผม ดูซิว่าเขาจะแบนอะไรผม โดยผมแบนเป็นมูกากองกับ บาริต้าเขาเนาะ เขาแบนเอเลนอร์กับแม็กซิมิเลียนผมนะครับ โอเค มาดูว่าจะใส่อะไรกันลงมานะ โอเค ยังไม่มีใครใส่มาเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาแล้วเขาใส่เป็นแม็กซิมิเลียนกับ ฟีนิกซ์มาเนาะ ผมใส่เป็น เอเรียลกับอิสราเอลหรือว่าซัคคิวบัสเนาะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โดยอีกฝั่งก็จะมีด้วง เบอร์นาร์ด เอ่อ อนูบิสเนาะ เฟย แม็กซิมิเลียน ฟีนิกซ์ ฮาวาดัม แล้วก็มูชูนะครับ จะเป็นยังไงมาดูกันเนาะ โอ้ยครับ เริ่มมาจังหวะนี้เขากางปีเบอร์นาร์ดมาแล้วผมกาง buff นิกกี้ขึ้นมา เอ้ยไม่ใช่นิกกี้ครับ แชนนอนขึ้นมาก่อนเนาะ เพื่อเพิ่มพลังป้องกันแล้วผมสาดโพไซดอนไป ยังไงลดค่าความเร็วสองหน่วยแล้วเขาสาดเฟยกลับมาครับ ไม่ค่อยเข้าเนาะ เพราะว่า เอ่อ ระดับหนึ่งนั้น ตัวตัวละครแต่ละตัวพลังป้องกันจะไม่เยอะเนาะ จังหวะนี้ผมกดเลเน่ไปแล้วเขาเฟย stun มาครับ ทำให้เลเน่ผม skill ไม่ออกแล้ว จังหวะนี้ลาคูนี่สาดลด ค่า mana ให้ เอเรียลและมังกรเผา mana ไปครับ แล้วเขาแม็กซิมิเลียนสวนมายังไง อือหือ เลเน่ผมเกือบตายครับ และจังหวะนี้ เอเรียลฮิวขึ้นมา อือหือ พันเจ็ดครับผมเกือบเต็มหลอดเนาะ ขึ้นมาเกือบครึ่งหลอด เพราะว่าเอเรียลฮิวขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และแม็กซิมิเลียนกระโดดฟันมาจังหวะนี้ผมกดแชนนอน buff โลขึ้นมา จะสังเกตได้ว่าแม็กซิมิเลียนฟันแทบไม่เข้าเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่ม def ขึ้นมาสองหน่วยแล้วจังหวะนี้พาราดิสฮิวแถวหน้าเข้าไปครับ ยังไง เขาฟีนิกซ์เผามาปึ๊บ ติดไปหลายตัวครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ผมโพไซดอนสาดไปแล้ว เขาเอามูชูกระจาย buff ลดพลังโจมตีไปครับ แล้วผมเอาซักคิวบัสสาดใส่แถวหลังและแถวหลังฮาวาดัมเขาล่วงไปแล้วจะไงต่อเบอร์นาร์ดกลางปีกขึ้นมาแต่ว่าฮาวาดัมเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากอนุบิสหินทองและด้วงเขาตายไปแล้วผมใส่ damage สเปาใส่ไปครับ ทำให้เขาติดพิษไปหลายตัวและแถวหน้าเขาตายไปอีกตัวเบอร์นาร์ดเขาตายไปและจังหวะนี้เขากดแม็กซิเมียนสวนเลเน่ผมมายังไงผมยังถึกอยู่แต่ว่าเลือดปิ่มกันทุกตัวยังไงต่อผมเอา เอเรียวฮิวขึ้นมาครับเลือดเกือบเต็มอีกแล้ว แล้วเขาสเปามายังไงติดพิษไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับแถวหน้าเขาล้มไปเกือบหมดแล้วครับเหลือแถวหลังแถวเดียวยังไงต่อมังกรเผาไปจังหวะนี้มูชูกระโดดกระแทกมามูชูกระโดดกระแทกมายังไง อืมทาราดิสผมไม่ยังไม่ตายนะครับแต่ว่าโดนกระจาย damage ต่อเนื่องไปครับและทาราดิสผมก็ร่วงไปแล้วแล้วจังหวะนี้มูชูสาดมาใส่เลเน่แต่เลเน่ไม่เป็นไรครับเลเน่มีหินทองทำให้เลเน่มีชีวิตชีวิตหนึ่งและเรียบร้อยครับ โอเคครับก็อย่างที่บอกไปเนาะ พอมันเป็น tier สามนะครับผมตัวละครแต่ละตัวมันจะไม่ถึกมากเนาะ พวกเมิน def ต่างๆก็จะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เนาะ แล้วก็แต่ละตัวก็จะเลือดไม่ค่อยมากเนาะรวมถึง damage ด้วยนะครับผมทางนี้ก็ต้องชั่งใจดีๆเนาะ เศร้า <laughs> แต่ก็สำหรับใครนะครับผมที่เป็นสายเปย์เนาะ ก็มาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับผมเขาก็มีแพ็คขายให้เนาะสำหรับคนที่เป็นสายเปย์ทั้งหลาย นี่เลยครับจัดไปเลยแปดเก้าเก้า สิบแพ็คก็ได้ทั้งหมดห้าสิบเล่มเนาะก็ได้ลุ้นหินทองกันไปนะครับผม หรือว่าอันนี้เป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้ทั้งหมดห้าแพ็คเนาะ ก็รวมแล้วสองอันก็ ร้อยเล่มพอดีนะครับผม ก็จะได้ลุ้นหินทองกันไป แต่สำหรับผมนั้นขอผ่านเนาะเพราะว่างบในกระเป๋าไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ครับ ประมาณนั้นแล้วก็จะมีอันนี้เนาะซื้อได้เรื่อยๆนะครับผมทีละสามเล่มแต่ก็ทีละพัน ก็ชั่งใจเอานะครับผมสำหรับใครเป็นสายเติม โอเคทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ ถ้ายังไงเดี๋ยวมาเจอกันคลิปถัดไปนะผม ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เนาะ หรือว่าถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์หรือว่าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยก็ได้เนาะ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย